วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอาถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวก
ขอความอนุเคราะห์ทุกท่านไม่หยุดยืนนะครับ
โยปาหุนยโยทักขินยโยอัญช
ขอความกรุณาไม่หยุดยืนนะครับ ท่านหยุดยืนนะครับข้างหลังสะดุดหลายสิบคนเลยนะครับ เดินก่อนเลยนะครับเดินก่อนเลยนะครับ ขออนุญาตไม่หยุดยืนนะครับเดินก่อนเลยนะครับ ทางนี้ทางลงได้เลยครับ ท่านที่มาใหม่นะครับ ท่านเวียนเทียนก่อนเลยนะครับไม่หยุดยืนนะครับท่านไม่หยุดยืนนะครับท่านที่มาใหม่ท่านหยุดยืนคนข้างหลังสะดุดเป็นสิบคนเลยนะครับ
ขอทางหน่อยนะครับครบสามรอบครับ โลกัสสา ติ โส ครับผมขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจกับพุทธศาสนิกชนทุกท่านรวมทั้งพระคุณเจ้าด้วยนะครับที่มาถึงณขณะนี้นะครับตอนนี้นะครับจุดธูปเทียนห้ามจุดธูปเทียนนะครับไม่ไม่ว่าบริเวณใดก็ตามแต่นะครับห้ามจุดธูปเทียนนะครับแล้วก็ท่านสามารถเดินได้นะครับโดยไม่ต้องนะครับไปวางดอกไม้บริเวณด้านหน้านะครับให้เดินขวาอย่างรวดเร็วเลยนะครับแล้วก็ดอกไม้นำมาวางบริเวณด้านนอกนะครับด้านนอกก็คือฝั่งทางเข้าของธรรมศาสตร์เนี่ยจะมีที่วางดอกบัวนะครับ รวมทั้งพระสงฆ์ด้วยนะครับพระสงฆ์ทุกรูปที่ขึ้นไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้จิตอาสาได้นำพาขึ้นไปนะครับขออนุญาตจิตอาสานำพาพระสงฆ์ขึ้นไปนะครับแล้วก็นำพาพระสงฆ์ลงมา หากพระสงฆ์ถือดอกไม้ธูปเทียนขึ้นไปเมื่อไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วให้ถือลงมาตามเดิมนะครับมาวางบริเวณด้านล่างถ้าจะวางหรือว่าถ้าท่านไม่วางท่านก็นำกลับไปได้เลยนะครับเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับจะไม่มีการวางดอกไม้ธูปเทียนนะครับ และโปรดนะครับโปรดห้ามจุดธูปห้ามจุดเทียนห้ามใช้เปลวไฟทุกชนิดนะครับในบริเวณนี้นะครับขออนุญาตขอบพระคุณท่านพุทธศาสนิกชน